สวัสดีครับ นี่วันนี้พามาดูช่างชาญนะต่อเทรลเลอร์ โอ้โห ต่อไปต่อมานี่ยาวมาถึงนี่เลยอะนี่ นี่ฮะ แบบเนี้ยเดินขึ้นสบายๆเลยอะ นี่ลำบากวัด มันจะมีหางมาอีกท่อนหนึ่งนะเนี่ย เวลาดึงขึ้นก็มันจะพับสองชั้น ผมจะใส่ไอ้กระบอก ตรงกลางอะ ตัวหนึ่ง หรือไม่ก็สองตัว มวยหรือปีมวยแน่
ចាំមើលបាត់មួយពីរ
นี่ครับ
ណាណា
อ๋อ ตกแต่งข้างๆแล้ว นี่ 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 สงสัยไหมครับทำไมต้องใส่เหล็ก หงายออกครับ แก้ว เดี๋ยวจะตัดเหล็กมาเชื่อมอะ เชื่อมลงเนี่ย ไว้เกาะโซ่ เชื่อม เชื่อม เวลารถขึ้นแล้วก็ดึงโซ่มาเกาะ รัดให้มันแน่นนะเวลาลูกค้าไปทำอะไร นี่ครับไม่ต้องห่วงอะ ขนได้ครับสิบกว่าตันเนี่ย อันใส่บูทอันหนึ่ง นี่ครับบูท เวจนอเลยเลยหรืออยู่มวยมวย
មួយមួយ
บูทบูทบูท เดี๋ยวคันนี้ครับช่างโป๊เสร็จแล้ว เก็บนิดไปครับข้างหลัง พรุ่งนี้ก็ขัดได้แล้วเนี่ย ขัดเนียนแล้วก็ทำสีต่อเลยครับ ลูกค้าจะเอาสีเขียวครับคันนี้ สีเขียวยอดฮิต เขียวดำสีชมพู เป็นลาย ตัดอีกแล้ว ตัดอีกแล้วไอ้แบ๊ก เฮ้ยทำไมนี่มันเล็กจังวะ
ได้เลย
เจาะใส่ไหน
ยกมัน
เหรอ กราดแผ่นเหล็กนี่กินหนึ่งกราดดะได้ช้า
กาแทน
แผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กไม่ใช่แผ่นเล็ก
แผ่น
ฮะ
แผ่นตีนไก่ตีนเป็ด กลางเราแตร
เดี๋ยวช่างแก้มกำลังตกแต่งอยู่ข้างหน้า นี่ครับไอ้ ที่วางก็ปั๊มที่ยึดปั๊ม ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ครับปั๊ม เดี๋ยวไปดูงานข้างหน้าหน่อยครับว่าช่างทำไปถึงไหนแล้ว เรียบร้อย ปิด เรียบร้อยแล้วปิด โอ้มีสาวมาส่งของด้วยเจ๊ควักตังค์ด้วย จำได้ส่งของบ่อย เฮ้ย นี่ แซวไม่ดูแฟนเขาเลยแฟนเขายืนอยู่โน่นโอ้ อะไรนะขนาด นี่แต่กิตกลงดะกบะ
ฮะ
ดะที่ดะเจ้
rồi
นี่ นี่
เออเนี่ย เออเนี่ย
อ๋อนี่ก็ได้ แบบนี้แหละครับรถแฝดครับข้างหลังก็แฝดข้างหน้าก็แฝด โอ้นี่ฮะเรือฝาท้ายครับ ไอ้ตรงนี้ข้างล่างตัวนี้ครับ ลูกค้าไม่เอาครับโอ้โห แต่ตรงนี้มันน่าจะมีบังโคลนเนาะ เออเดี๋ยวก็ทำบังโคลนมาครับตัวนี้
មានដេមកលើធ្វើលើไหม
นี่ครับ ก็ประมาณนี้ งานข้างหน้าก็ ประมาณนี้ก็ เห็นนี้มีช่างหยุดงานบ้างอะไรบ้างครับ ก็สำหรับที่นี้ก็สวัสดีครับ